เออ คันผ่าใต้นี่เป็นจุดเลยนี่เลี่ยนให้เลยนี่ตามนี่และไม่ออกผู้ถือบ้างผู้ถือนั่นก็เลี่ยนแบบนั้นเลย ห้ามออกจากกันเด้อมันบ่งามถ่ายรูปให้ ปัญหาไว้นั่นแหละ แล้วก็ อ่ะแม่เอาให้จั่วหาเออถือหา เออ นี่นี่ให้พอให้พอใบหาเอาให้นะ เอาให้จั่วนี่ถือนี่เออถือ จะน้อยเฮาอันนั้นแล้วก็ แล้วแล้วก็ ดอกไม้เมื่อแล้วก็ให้อ่ะ
นั่นมีดอกไม้อีกเฮามีดอกไม้พี่น้อง
หอบที่หนึ่งพุทธคุณได้อิติปิโสเด้อหอบที่สองธรรมคุณสบะคาโตเด้อ หอบที่สามสุปฏิปันโนได้เจือเด้อ อ่ะหันมาเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทางนี้แล้ววะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติอิติ
<laughs> ไปพี่น้องแห่ ผ้าเขียวเคนบาท ทีมงานขายน้ำเฮากับทุลักทุเลพี่น้อง มันอันนั้นพี่น้องฝนตก
พระอุปัชฌาย์ของท่านในพุทธสีมาที่นี้ชื่อว่าพระมหาติสสะเถระ สังฆสมุติตัวท่านในพุทธสีมานี้ชื่อว่านาคา พระอุปัชฌาย์ของท่านในพุทธสีมาที่นี้ชื่อว่าพระมหาติสสะเถระ สังฆสมุติตัวท่านในพุทธสีมานี้ชื่อว่านาคา พระอุปัชฌาย์ของท่านในพุทธสีมาที่นี้ชื่อว่าพระมหาติสสะเถระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ญาติโยมกันนั่งเต็มเจ้าศรัทธาทะเล เตรียมไว้พี่น้อง เตรียมเอาแพรแล้วก็ เอากระเป๋าเงินพี่น้องให้เพิ่นเหยียบเป็นสิริมงคลออกมาจากสิม เป็นแบบว่าประเพณีถือกันมาพี่น้องเอาโชคเอาลาภว่าซั่นซะ บางเทื่อเพิ่นเหยียบมาเลยได้เลขถือเลขหกโตก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย เทื่อถือเลขหกโตก็มีพี่น้อง มันเป็นพิธีอันที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เบาเขียวกะ เพิ่นกะโทรออกให้เพิ่นออกมา หับพรหับกุศลนำกันพี่น้องเป็นเจ้าภาพน้ำแน่แล้วก็ บาทแน่แล้วก็กองบุญแน่ซื้อเป็นเจ้าภาพ รอพี่น้องชั่วโมงกว่าแล้วยังบ่ทันเสร็จพิธี เพิ่นก็นั่งลงละ เพิ่นยืนนะเกือบชั่วโมงแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้าแม่เมแล้วก็พี่ปิ้นแม่แอดแล้วก็ทุกๆคนเด้อมาเอาบุญนำสาวอึ่งเด้อมื้อนี้เด้อ ขอให้ครอบครัว ผู้ใหญ่ใจดีของสาวอึ่งก็มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแรงแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลาย บุญกุศลนี้ก็ เงินของแม่เมให้แหละสาวอึ่งได้สร้าง บุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนี่ก็ขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อ สาวอึ่งดีใจหลายมื้อนี้ พร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยน้องก๊อฟบ่าวเขียวน้องต่ายก็ได้มา ร่วมพิธีบวชเณรเป็นครูบาพี่น้องเอ้ย อายุฮอดซาวกว่าปีละ บวชก็หลายๆพรรษาได้เกือบสิบพรรษา หรือว่ากว่าแหละมันมีละสามองค์สาวอึ่งก็บ่ฮู้รายละเอียด แต่มันค่อนข้างเป็นพยา พยาธิระบาดในบ้านในเมืองเฮาก็เลย ญาติโยมก็บ่อยากหลายปานใดแล้วก็หนึ่งมาก็ฝนตก แล้วก็รออยู่ตีนกกโพพุ่นก็หลาย กกโพใหญ่ กกโพสี มีแต่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งเบิดมาพี่น้องเอ้ย ล็อกกระแจพร้อม <laughs> ใส่กระแจพร้อม <laughs> อัดอัดประตูเนาะบวชนาคเนาะ <laughs> อัดประตู อัดประตูพี่น้อง ประตูซิม เปิดแล้วพี่น้อง เปิดประตูแล้ว เพิ่นปิดประตูประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เปิดเรียบร้อยแล้ว สามบาทก็คือเออสาม สามจัวก็คือสามซองพี่น้องปัจจัย เป็นอันเสร็จพิธี กะซองกะเพ่ในบ้านในเมืองแล้วก็เจ้าศรัทธาเจ้าภาพหลายเจ้าภาพ เตรียมเด้อพี่น้อง เตรียมเพิ่นสิออกมาจากศีลแล้ว เป็นอันเสร็จพิธี คือเอากระเป๋าเงินกระเป๋าคำออกมาให้เพิ่นเหยียบพี่น้อง เอาโชคเอาลาภ เอาความร่ำความรวย ป้อนเลย ป้อนเงินป้อนค่ะพี่น้องป้อนเอาโชคเอาลาภเอาหั่งเอามี เหยียบ <laughs> เหยียบจนกระเป๋าจะแตก เออ เออ เหยียบ <laughs> อยากได้เงินหลายให้กระเป๋าแตก <laughs> อย่าทานใหญ่เด้อพี่น้อง แข่งขมวนแม่นเพิ่นใหญ่ก็โม
นี่ก็เป็นบุญได้มาร่วม งานบวชอยู่ที่นอกมหาไซ
โดย
อยู่ดีมีแห้งเห่าหันมัน
มาแต่ท่าแขกบ่
มาแต่เนาะ
โอ้ไก่เนาะโอ้เดินทางปลอดภัยเด้อ
อ๋อส่งมานร่ำรวยเด้อ
สาธุ สาธุพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อแม่ๆเด้อ
เออเหยียบตายมันเอาเหยียบให้แล้ว
กระเป๋าเตะ เฮงๆลำลำเลยรวย ที่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์น้องมาจากสิมพี่น้อง เกิดมากับครั้งแรก ไม่ได้เกิดลง <laughs> ขึ้นไปเหยียบไหม โดย ค่ะพี่น้อง เพราะ
ฮะ เขาป้อนทุงอาจารย์เลยบ่
<laughs>
ไอ้ทีเอ้ยจะเข้านะ
บาท กำลังหายาทาน อาจารย์ก็ป้อนคือกันนะอาจารย์ก็ได้ เสร็จพิธี พี่น้อง
ขอกินเด้อ
เออเอารถเอารถ
เอาดึงจะนาง
น้องไต่เพิ่นกำลังขายน้ำแข็งอยู่เนาะ
ได้แมวมาละครั้งแมวนะไปแล้วมันกัดตูมัน ยายอัดเนาะ
สอเสงก็ขายนะ